ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศช่วงยามเกี่ยวข้าวพี่น้อง อันนี้คืออนุรักษ์วัฒนธรรมแบบโบราณไว้เลยพี่น้องเด้อ เห็นบ่ครับ เกี่ยวมือ อันนี้คือเกี่ยวมือแล้วก็มัด เห็นบ่ครับ สมัยโบราณ แต่พ่อแต่แม่ปู่ย่าตายายเพิ่นจะมัดแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะ ก็จะมัดเป็น เขาเรียกว่าเป็นโคน เป็นโคนเนาะ เห็นบ่ ภาษาอีสานเอิ้นว่าเป็นโคน เป็นโคน นี่มัดข้าว หลังจากมัดแล้วนี่ก็ต้องตากไว้ ตากไว้ก่อน เฮาก็เก็บกู้ขึ้นไปใส่ลานเด้อ สมัยแต่ก่อนนี่จะขึ้นไปใส่ลาน มีลานเก็บ แต่ว่าซุมื้อนี้บ่มีดอกลานครับ บ่มีแล้ว แต่ว่าผมจำได้ว่าแต่ก่อนมันมีลาน มีเฮ็ดลานนะ ลานข้าว แต่เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วครับ เดี๋ยวนี้บ่มีลานแล้ว ส่วนมากจะเป็นผ้าเขียว ขนขึ้นไปวางในผ้าเขียวครับ แล้วก็เอารถมาสี แต่ก่อนนี่ถ้ามีลานนี่ก็จะบ่มีรถสีครับ สมัยเก่าๆ ผมจำได้เป็นเด็กน้อยบ่มีรถสี ก็จะมีแต่ฟาด เขาเรียกว่าฟาด ฟาดข้าว ส่วนมากก็จะลงแขกกัน เป็นประเพณีลงแขก ลงแขกฟาดข้าว ลงแขกเกี่ยวข้าวกัน นี่ มื้อนี้เอาบรรยากาศ แดดฮ้อนๆ ช่วงเที่ยงๆ มาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน วัฒนธรรมอีสาน อนุรักษ์ไว้ คือมัดข้าวยังมีอยู่ครับ ยังมีอยู่ เกี่ยวมือแล้วก็มัดข้าว แต่ว่ามันสิบ่เห็นบรรยากาศตอนฟาดข้าวก็ได้นะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีลานแล้วเดี๋ยวนี้ ก็คงจะเป็นสีน่ะ เอาไปรวมกันไว้ก็สิสี สีลงมาใส่กระสอบไปเก็บไว้ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ถ้าเพิ่นยังบ่ได้มัดอะนะ ถ้าเพิ่นยังบ่ได้มัดเป็นโคน เป็นโคนข้าว เพิ่นก็สิวางแบบนี้เลยครับพี่น้อง เพิ่นว่าฟ่อนเด้อ วางไว้เป็นฟ่อนข้าว เป็นฟ่อนข้าว เป็นกองไว้จังซี่ล่ะ เห็นบ่ นี่อันนี้คือฟ่อนข้าวเด้อ ก็จะเป็นจังซี่ ที่ยังบ่ได้มัดเป็นโคน อันนี้ก็คือโคนหนึ่ง พอมัดแล้วก็จะได้โคนหนึ่งพอดีครับ นี่ครับ ก็จะวางเรียงไว้จังซี่ล่ะ วางเป็นฟ่อน เป็นฟ่อนไว้ ทีนี้เราก็มาไล่ มาไล่มัดเอาทีนี้ครับ นี่ ตัวนี้ยังบ่ได้เป็นโคนครับ ยังบ่ได้โคน ก็วาง วาง วางไว้ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง ที่มาติดตามรับชมวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาเกษตรกร ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง เอาบรรยากาศให้เบิ่งครับ วิถีชนบทชาวไร่ชาวนาครับ อ้าว ฝากตอนแค่นี้ครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ